กงสีGossipPodcast คุยซุบซิบปัญหาธุรกิจครอบครัว
สิ้นสุดการรอคอยกับ Back on Track Planner สมุดจดรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จาก Mission to the Moon ผมอยากชวนทุกท่านกลับมาจดบันทึกชีวิต เปลี่ยนตัวเองให้กลับมาดีที่สุด ทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกัน Back on Track สู่เส้นทางที่คุณอยากได้ สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของ Mission to the Moon ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กงสี Gossip กับผมเสสินันท์นิ่มสุวรรณครับ
กับพี่ปิ๊กครับทัศภาคเลิศเสวตพงศ์ครับ
สวัสดีครับพี่ปิ๊ก
สวัสดีครับกวาง
ครับพี่ปิ๊กเคยเห็นไหมครับทายาทบางคนครับเรียนจบมาไม่ตรงสายแล้วต้องกลับไปช่วยธุรกิจครอบครัวบางคนจบอาร์ตมาที่บ้านทำรับเหมาครับพี่จะมาช่วยได้ยังไงนึกออกไหมฮะไม่มีความรู้เลยหรือกลับกันบางคนจบวิศวะเนาะที่บ้านขายกระเป๋า
อืมอืม อืม อืม
มันจะทำได้เหรอครับพี่
เอ่อก็ต้องตอบอย่างนี้ก่อนครับว่าไอ้ที่เราเรียนมาเนี่ยต้องย้อนกลับไปเลยนะ ตั้งแต่ตอนที่คุณเลือกคณะเรียนอ่ะ
ครับ
คุณเลือกคณะเพราะอะไร
อ่า
คือมันต้องสาวกลับไปตั้งตอนนู้นเลยนะสมมติว่า น้องที่เขาเป็นวิศวะบ้านขายกระเป๋าเนี่ย ถ้าเขาเลือกคณะนั้นด้วยตัวเอง
ครับ
ตอนนี้เขาเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้สนใจธุรกิจกระเป๋านะเพราะเขาเลือกแล้วนะตั้งแต่ตอนนั้นนะแต่ว่าเราไม่พูดถึงว่าเลือกด้วยความรู้หรือไม่รู้นะว่าต่อไปมันจะทำงานจบมาทำงานเป็นอะไรเลยก็แล้วแต่ แต่ณวันนั้นเนี่ยเขาเลือกแล้วแปลว่าส่วนหนึ่งเรื่องเล็กในใจเขาเขาอาจจะไม่สนใจธุรกิจที่บ้านอยู่แล้วนะนะครับเพราะถึงเลือกอะไรที่มันไม่เกี่ยวเลยไงแต่ถ้าลูกที่
อืม
มีความตั้งใจอยู่ในในตัวเองว่าจบมาจะทำงานที่บ้านต่อเนี่ยเขาจะเรียนสาขาที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับไปถามคุณลูกก่อนเลยว่า ตอนที่เลือกเรียนมหาลัยเนี่ย เลือกเพราะอะไรถ้าเลือกชัดเจนแล้วว่าเพราะว่าตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นคือไม่อยากกลับมาทำที่บ้านเรียนให้มันห่างไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เขาแสดงว่าโอเคคุณไม่เหมาะจะกลับมาช่วยหรอกเพราะคุณความตั้งใจคุณไม่มีแต่แรกถ้ากลับมามันจะมีโอกาสทำให้ธุรกิจเสียหายกว่าเยอะงั้นทีนี้กลับมาประเด็นต่อว่า ถ้าเรียนกลับมาไม่ตรงเนี่ยแต่สภาพบังคับมันต้องกลับมาทำ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ
ครับ
เพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันก็มีหลากหลายฟังก์ชันแล้วก็ มันมีเขาเรียกว่ามีอะไรให้คุณทำเยอะในแต่ละอัน แล้วจากประสบการณ์ของพี่ที่เจอเนี่ยคนที่ทำธุรกิจเก่งๆส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพวก mutant นะที่ภาษาพี่เขาเรียกไอ้พวกมนุษย์กลายพันธุ์อ่ะ
ครับ
คนที่น่ากลัวสุดเลยคือคนที่เรียนวิศวะแล้วมาทำธุรกิจ
อืม
เพราะพวกนี้จะมีระบบการคิดที่เป็นระบบ วางโครงสร้างดีมีคิดแบบเป็น structural thinking อ่ะพอวิธีการคิดเขาเป็นระบบปุ๊บเนี่ยการจัดการธุรกิจเขาจะง่ายด้านดีเทลทุกอย่างเนี่ยเขาสามารถปล่อยให้คนทำได้เองเลยเพราะตัวเองเนี่ยมองระบบและออกแบบระบบไว้หมดแล้ว
ครับ
ว่าต้องทำอะไรบ้างใช้เงินเท่าไหร่ใช้คนกี่คนเรื่องนี้คนใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ใช้ทรัพยากรแค่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับนั้นคนที่ทำงานข้าม สายพันธุ์เนี่ยคือคนที่ ถ้าพูดจริงคือคนที่ได้เปรียบเพราะคุณมีมุมมองที่กว้างกว่าคนอื่น
อืมครับ
อย่างผมเนี่ยผมก็จะอย่างตัวพี่เนี่ยพี่อ่ะพี่ค่อนข้างจะตรงเพราะพี่เรียนธุรกิจเรียนการตลาดธุรกิจการตลาดแต่เพิ่นพี่ตอนเรียนไปตอนตรีพี่เรียนการตลาดและการเงินคู่กัน
ครับ
ตอนโทพี่ก็เรียนการตลาดและการเงินคู่กัน พี่ถึงการเป็นคนที่รู้เรื่องโครงสร้างทางการเงินในการบริหารธุรกิจควบคู่กับการทำการตลาดไปด้วยแต่ครับพี่ก็มีเพื่อนหลายคนที่แอบมาเรียนวิศวะเสร็จอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำธุรกิจอย่างเงี้ยเจ้าของบ้านเนี่ยคุณแท็บเนี่ยเขาจบเขาจบวิศวะ
อ๋อ ครับ
แล้วเขาก็มาเรียนปริญญาโทบริหารธุรกิจใช่ไหมแล้วเขากลับมาทำธุรกิจแปลว่าเขาก็มีความต่างแล้วคนที่เก่งๆหลายคนที่พี่รู้จักเนี่ยมา pattern นี้หมดเลย วิศวะทำธุรกิจวิศวะทำธุรกิจคือไม่ได้หมายความว่าอาชีพอื่นไม่ได้นะแต่อย่างอย่างคุณฤทธิ์
ครับ
เอ็ม เค นี่ก็วิศวะ
อ๋อวิศวะเหรอฮะ
คุณฤทธิ์คุณฤทธิ์ เอ็ม เคคุณฤทธิ์
อ๋อ
เอ็ม เค วิศวะไฟฟ้าจุฬาถ้าพี่จำไม่ผิด แกถึงออกแบบไอ้เตานั้นได้ไง
อ๋อแกออกแบบเองเหรอครับน่ะ
ใช่เตาที่เตาอะไรนะไอ้โต๊ะที่มีเตาไฟฟ้านั่นแหละเออนะแกถึงออกแบบเองได้ครับเพราะแกเป็นวิศวะ
อินฟราเรด อ่า อืม
และแกรู้ว่าไอ้โนไอ้โนฮาวหรือ knowledge ที่อยู่ในหัวแกจะมาทำให้ธุรกิจเดิมมันดีขึ้นได้ยังไง
อืมครับ
อ่าอย่างเงี้ยนะครับคือเราจะเห็นคนหลากหลาย ที่ ไม่ได้จบตรงสายนะแต่สามารถทำธุรกิจได้เพราะว่า เขารู้จักประยุกต์เอาความรู้ที่มี
ครับ
มาใช้กับอีก industry หนึ่งซึ่งโลกปัจจุบันเราเห็นอยู่แล้วว่ามันเกิดการข้ามกันขององค์ความรู้อะ
ใช่ครับพี่
คือมันหมายความว่าคุณเรียนวิศวกรรมไฟฟ้ามาคุณจะต้องไปทำไฟฟ้าอย่างเดียวนะเว้ยคุณก็เอาไอ้ความรู้ตรงนั้นไปทำเป็นสินค้าอื่นออกมาก็ได้
เห็นด้วยครับพี่เพราะว่ากวางกวางเองก็ก็เจอเหมือนกันครับพี่บางครั้งกวางรู้สึกว่าการไม่รู้เนี่ยมันเป็นมันก็เป็นข้อดีครับมันทำให้เราไม่ไม่ติดกรอบบางอย่างครับและทำให้ธุรกิจของเราได้ได้รับความสดความแปลกใหม่ประสานความรู้ใหม่ๆเหมือนที่พี่ปิ๊กเล่าเมื่อกี้ครับ
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดกวางว่ามันถ้าเกิดมันมันคงเป็นเรื่องยากมากที่จะเกิดสิ่งนี้นะถ้าเกิดเราแบบเอะอะแบบที่บ้านทำวิศวะก็เรียนวิศวะวิศวะวิศวะไปเรื่อยๆครับก็มีน้องคนหนึ่งครับพี่เขาเขาเคยมาเล่าให้กวางฟังครับพี่ว่าที่บ้านเขาอะ
อืมอืม
ทำทำขายเครื่องจักรในโรงงานเนาะ
อืม
อ่าแล้วก็ตัวเองอะจบ art มาแบบไม่รู้เรื่องเครื่องจักรอะไรเลยแต่พอเขากลับมาช่วยอะสิ่งที่เขาทำน่าสนใจมากครับพี่ปกติไอ้ไอ้เครื่องจักรมันจะมี manual เนาะ
อ่าอ่า
อ่า manual แล้วก็เป็นเอกสารสถิติต่างๆอะไรพวกนี้ ซึ่งซึ่งปกติแล้วเวลาไปขายงานลูกค้าก็จะเอาปึ้งกระดาษ
เออ
เป็นปึกเนี่ยโยนให้เขาไปแล้วก็แบบมันก็เป็นเอกสารน่าเบื่อน่าเบื่อเนาะน้องคนนี้คือพี่เขาไปทำเอาเอกสารตัวเนี้ยมาทำเป็นอินโฟกราฟิกใหม่หมดเลยพี่
เออ
แล้วก็ยื่นขายให้ลูกค้าแล้วเชื่อไหมครับพี่ว่ายอดขายดีขึ้นแบบหลายเท่าเลยครับ
อืม
จากการที่เขาแบบไม่ได้จบตรงสายมาครับแล้วเขาเองก็ยังไม่มีความรู้ด้านวิศวะเรื่องเครื่องจักรตรงนี้เลยอะครับพี่ ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับ
เพราะคนทำธุรกิจบางทีมันไม่จำเป็นว่าจะต้องรู้ รู้ลึกๆไปทุกเรื่องนะแต่คนที่ทำธุรกิจหรือคนที่จะบริหารธุรกิจคือรู้ภาพใหญ่ของธุรกิจว่าจะต้องมีต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
และแต่ละอย่างที่ต้องทำเนี่ยมันเชื่อมกันยังไง
ครับ
และสิ่งสุดท้ายที่ต้องรู้ก็คือไอ้แต่ละงานที่ต้องทำเนี่ยคุณจะหาคนที่เหมาะคนไหนมาทำคือมันเป็นไปได้ยากมากที่คุณคนเดียวหรือสมาชิกครอบครัวคุณน่ะ
อืม
จะลงไปในทุกหัวของของงานสำคัญได้ให้คนทำธุรกิจคือมันคนที่เราเรียกว่าคนที่มองภาพใหญ่
ครับ
แล้วสามารถชำแหละภาพธุรกิจเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ครับแต่ละอัน แล้วคุณก็เชื่อมมันเท่านั้นเอง
อืมครับ
นั้นไอ้องไอ้คนที่เชื่อมมันไม่ได้เนี่ยก็คือคนที่ทำงาน หรือว่ามีประสบการณ์จากหลากหลายมุมมองจากหลากหลายพื้นฐานคนที่มองมุมมองจากต่างอาชีพหรือเรียนไม่ตรงสายมาเนี่ย บางทีนะได้เปรียบคนที่อยู่ในวงการนั้นมาตลอด
ใช่ใช่ครับ
เพราะเขาจะงงๆกับโลกของเขาอย่างเดียวจนไม่รู้เรื่องเลยว่าโลกเขาไปถึงไหนแล้วไงอืมมันมาถึงไม่มีการเขาเรียกว่าประยุกต์องค์ความรู้มาพัฒนาธุรกิจเดิมให้ดีขึ้น
ใช่ใช่ ครับแต่ทีนี้ครับพี่มันมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเนาะแบบไอการประสานความรู้แบบเชื่อมแตกแขนงอะไรพวกเนี้ยมันมันทำได้อยู่แล้วแต่ทีเนี้ย พอเขากลับมาช่วยแล้วอ่ะเขาจะมีความรู้สมมติอย่างเพื่อนกวางคนเนี้ยที่จบ art มาเนี่ย
อืม
กลับมาช่วยวิศวะเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีความรู้ด้านวิศวะเพิ่มขึ้นได้ยังไงอะครับเพราะว่าธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่มันจะเป็นระดับ เอส เอ็ม อี เนาะแบบบริหารในระบบเถ้าแก่ครับไม่ได้มีการ training การสอนงานที่เป็นระบบเหมือน corporate ใหญ่ๆอะครับพี่แล้วเด็กคนเนี้ยจะเรียนรู้เรื่องธุรกิจครอบครัวของเขาได้ยังไงอะครับ
ธุรกิจเวลาเราทำอะครับที่จะบอกน้องๆนิดหนึ่งเราทำธุรกิจเพื่อให้ลูกค้าได้รับคุณค่าหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดถูกไหม
ครับ
เออ แต่ คุณค่าและประโยชน์สูงสุดนั้น มันไม่ได้หมายความว่าต้องออกจากตัวเจ้าของนะครับ
อืม
มันออกจากตัวธุรกิจทุกคนที่ทำบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ส่งคุณค่าให้กับลูกค้าแปลว่าอะไรครับคุณค่าที่ลูกค้าจะได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเจ้าของมาขายแทนฉันนะนะถ้าถึงจะถ้าถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดถ้าเจ้าของทำอะไรก็ตามอย่างเช่นที่กวางเล่าตัวอย่างคือเจ้าของคนนี้เขาแค่ออกแบบคู่มือการใช้ให้มันอ่านง่ายเข้าใจง่าย
ครับ
แล้วเขาซื้อเครื่องจักรของคุณไป แล้วเอาไอ้คู่คู่มือเนี้ยให้พนักงานของเขาทำงานได้ง่ายขึ้นน่ะนั่นก็คือคุณค่าในมุมหนึ่งส่วนคุณค่าในเรื่องของประสิทธิภาพเครื่องจักรต่างๆ คุณมาเรียนมา เรื่องธรรมดามากคุณหาคนที่เก่งมาทำแทนคุณ
อืมง่ายเลยเนาะพี่
แต่คุณเป็นคนที่ทำให้ไอ้คนที่มันทำเรื่องนี้มันพูดรู้เรื่อง เพราะไอ้คนที่มันออกแบบเครื่องจักรมันก็จะพูดภาษาเครื่องจักร
ใช่ใช่
และไอ้คนที่เอาไปใช้งานคุณต้องเข้าใจว่าไอ้คนที่ใช้งานเครื่องจักรอะไรพวกนี้บางคนเขาไม่ได้เป็นคนที่จะเข้าใจภาษาแบบพวกนี้ไงบางทีเขาเป็นเป็นแรงงานเขาเป็นพนักงานสายการผลิตเขาเป็น marketing เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาแบบว่าโอ้โหอะไรว่า manual แม่งมาเป็นรีมเลยแบบใครจะมาอ่าน
ใช่
อ่านแล้วการที่มีใครสักคนมาบอกว่า เฮ้ยจุดขายเครื่องจักรเนี่ย คือเรามีคู่มือให้คุณเข้าใจง่ายๆ คนซื้อนะครับ เพราะคนที่ซื้อไปเขาไม่ได้ซื้อเครื่องนะ
ครับ
เขาซื้อประสิทธิภาพที่ได้จากเครื่อง
อืม
ประสิทธิภาพที่ได้จากเครื่องคือเกิดจากการที่คนใช้งานมันได้เต็มที่ แล้วต้องเข้าใจแกนของการทำธุรกิจคือเราทำธุรกิจเพื่อขายคุณค่า
ครับ
ที่ลูกค้าจะได้รับ เราไม่ได้ขายวิธีการ เราไม่ได้ขาย product
ครับ
อ่าครับ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ของเราที่มีครับ มันจะช่วยได้ในหลายๆแง่มุมเหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้จบอาร์ต คุณไปออกแบบแมนนวลไม่ได้อย่างเงี้ย สมมติว่าคุณจบอะไรอ่ะ คุณจบเรื่องสาขาอื่นที่ไม่ใช่วิศวะ ไม่ใช่การออกแบบ คุณอาจจะจบเรื่องการสื่อสารก็ได้
ครับ
อ่ะคุณก็เปลี่ยนวิธีการอธิบายการใช้เครื่องจักรนั้นเป็นรูปของการสื่อสารที่เข้าใจง่ายๆ หรือช่วยให้ลูกค้าที่ซื้อเครื่องจักรไป ไปสื่อสารกับลูกค้าเขาอีกทีนึงก็ได้ว่าอีกเครื่องนี้มันทำให้สินค้าของลูกค้าปลายทางเนี่ยดีขึ้นยังไง นั่นคือการทำงานร่วมกันโดยการที่ใช้ความรู้ของเราครับ เป็นส่วน contribute ให้กับคุณค่าของธุรกิจเรามากขึ้น
อืมครับ
อืม
ก็นึกถึงเคสอีกเคสหนึ่งครับพี่ของคนที่เรียนไม่ตรงสายเนาะแล้วกลับไปช่วยธุรกิจครอบครัวพี่พี่ปิ๊กรู้จักพี่ปิ่นใช่ไหมครับ
อืม อ่า พี่เป็นคนทำโคมไฟจาก
อ่า ใช่ใช่พี่ปิ๊กลองเล่าให้ฟังหน่อยไหมผมว่ารู้สึกว่ามันเป็นเคสของตัวอย่างของปัญหานี้ได้ดีมากเลยครับ
เศษเหล็กที่บ้าน เคสของคุณปิ่นเนี่ยต้องขอต้องขออนุญาตคุณปิ่นว่าขอเล่าถึงนิดหนึ่งนะครับ ก็คือคุณปิ่นเนี่ยเขาทำที่บ้านทำโคมไฟเนาะแล้วก็เป็นโคมไฟที่เกิดจากเศษเหล็กที่บ้านเพราะคุณพ่อเนี่ยทำโรงเหล็กนะครับ
อืมเป็นประตูม้วนเหล็กตามสำเพ็งตามอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ประตูม้วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า ก็จะมีเศษเหล็กกองอยู่เต็มบ้านหมดเพื่อเอาไปชั่งกิโลขาย
ครับ
นั่นคือถ้าพูดในแง่มุมของการทำธุรกิจคือกองนั้นคือไม่มีค่าแล้ว
เป็นเวส
มันเป็นเวสที่รอวันคนขนกลับไปทิ้ง
ครับ
วางอยู่เฉยก็เกะกะ
ครับ
นั่นคือต้นทุนของการเอาตรงนั้นมาใช้เนี่ยคือศูนย์บาท คือเก็บไว้ก็เป็นภาระใช่ไหมอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
คุณปิ่นก็มองเห็นว่า เออทำไมเอามาทำงานให้มันมีมูลค่าเพิ่มแบบไอ้เจ้ากองเหล็กตรงนี้ได้ไหม
พี่ปิ่นนี่จบอาร์ตมาใช่ไหม
น่าจะจบอาร์ตนะครับ ว่าอ่าแล้วก็แกก็เลยดีไซน์เอาเศษเหล็กมาทำเป็นดีไซน์เหมือนโคมไฟ
อ่า
กลายเป็นว่าคุณพ่อก็ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงอ่ะ เพราะว่าเอาของที่ไม่ได้ใช้แล้วมาใช้ไง
<laughs> ใช่ใช่ไม่มีต้นทุนเลยนะไม่ได้ขอตังค์พ่อด้วย
เออไม่มีต้นทุน เพียงแต่ว่า อ่า ก็ใช้ความเขาเรียกไงนะ ใช้ความเป็นลูกของครอบครัว คุยกับช่างในบ้าน
ครับ
ให้ทำงานขึ้นมาให้ได้ ช่างก็ ก็ ก็มุมหนึ่งก็ ก็คงเห็นคุณปิ่นเป็น อ่า ลูกของเฮีย ลูกของเฒ่าแก่
ครับ
ก็ทำมาให้ อ่า แล้วก็คุณปิ่นก็คงมีวิธีการไปพูดว่า ทำยังไงลองดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายเนี่ย พองานมันได้รับการยอมรับอะครับ มันก็เกิดความแตกต่าง ทุกคนเห็นว่า เฮ้ย ไอ้ของที่มันไม่มีค่าอยู่เนี่ย มันสามารถทำให้มันมีค่าได้
อืม
นั่นคือคิดว่าสิ่งที่เราสามารถดูได้จากกรณีของคุณปิ่นก็คือ วิธีการ approach เข้าไปกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
คือคุณปิ่นไม่ได้เข้าไปบอกป้าขอตังค์สิบล้าน หนูจะเปิดแบรนด์โคมไฟเกณฑ์นะคุณปิ่นไม่ได้ไม่ได้ไป
ใช่ใช่
approach นี้นะครับคุณปิ่นบอกว่าคุณพ่อไอ้กองเหล็กที่เหลือตรงเนี้ยหนูขอ เอาไปที่อย่าเอาไปแล้วทำอะไรเพราะมันคือของมันคือมันคือของทิ้งอยู่แล้วถูกไหม
<chuckles> ใช่ใช่ครับ
แต่อยู่ที่ว่าคุณจะมาทำอะไรให้เกิดประโยชน์เท่านั้นเอง
ครับ
นั้นสิ่งที่ที่พี่คิดบอกว่าคนที่เป็นทายาทนะครับ การจะเข้าไปทำธุรกิจที่บ้านเนี่ย เราต้องมีความคิดอย่างหนึ่งว่าเราต้องการจะเข้าไปทำมันเพื่อให้ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องใช้ตังค์ให้ได้ยังไงก่อน
โอ้โห
คือคุณเป็นคนรุ่นใหม่คุณเรียน
เจ็บมากครับพี่
คุณเรียนมาเยอะคุณเห็นมาเยอะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีไอเดียที่ดีกว่าคนรุ่นพ่อถ้าคุณเดินเข้าไปกับพ่อขอเงินพ่อบอกนี่ถ้าพูดจริงๆคือ หรืออ่อนกว่าอัวอีกนะ อัวสร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาอัวไม่มีอะไรเลย วันนี้ต้องบอกว่าเรียนทุกเรียนก็สูงอะไรนี่แต่มาถึงเริ่มต้นธุรกิจขอตังค์นี่คืออ่อนมากเลยนะ
ใช่ใช่
ถ้าลูกที่เข้ามาด้วยโพสต์นี้คือ ถือว่าไม่ผ่านเพราะฉะนั้นไปทำงานข้างนอกมาก่อน
ครับ
เพราะว่างานทำงานข้างนอกคุณจะโดนเขาเรียกไงนะกฎระเบียบแบบแผนแนวทาง strategy องค์กรเขาก็บอกเขาว่าคุณมีทรัพยากรแค่นี้คุณ deliver งานให้ได้
อืม
แล้วคุณจะรู้ว่าอ๋อ มีแค่นี้ เราต้องทำให้ได้มันเป็นยังไงเพราะว่าการขอตังค์มาทำธุรกิจไม่เหมือนขอเงินค่าขนมไปโรงเรียนนะครับ ขอโทษอันนั้นคือสิ่งที่คุณพ่อต้องให้เพราะว่าคุณไปโรงเรียนคุณมีค่าใช้จ่าย
<chuckles>
แต่ขอเงินพัฒนาธุรกิจเนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นลูกต้องเปลี่ยนวิธีคิดและต้องความต้องใจกว้างกับพ่อแม่เหมือนกัน
ครับ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนวิธีการคิดนิดนึงของของรุ่นน้องๆอ่ะที่บอกว่า จะกลับไปทำที่บ้านแล้วตัวเองไม่มีความรู้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เรียนตรงสายเนี่ยหนึ่งคือไม่จำเป็น แต่ให้หาให้ได้ว่าความรู้หรือสิ่งหรือสายที่เราเรียนมามันจะไปเพิ่มคุณค่าอะไรให้กับงานของครอบครัวที่มีอยู่ เพราะพ่อเขาไม่เรียนสายนี้ไงพ่อเขาไม่ได้เรียนสายเดียวกับคุณมา เขาก็เลยขาดไอ้ตรงนี้อ่ะพี่จะมีสโลแกนประจำตัวในการธุรกิจครอบครัวครับคือ improve and increase
อืมครับ
improve ประสิทธิภาพที่มันมีอยู่ เพื่อเพิ่มยอดขายเพิ่มมูลค่าธุรกิจพัฒนาก่อนแล้วมันจะเพิ่มตามมาเอง
ครับ
ไอ้พัฒนาได้ครับมันต้องใช้ความรู้ที่ต่างเข้าไปเพื่อทำให้สิ่งที่มันขาดและมันไม่เคยมีเนี่ยมันกลับเป็นมีขึ้นมานี่แหละครับคือสิ่งที่ถ้าถามพี่บอกว่าเรียนไม่ตรงสายกลับไปทำได้ไหมกลับไปทำได้ครับ แต่คุณจะต้องกลับไปทำงานในสิ่งที่ไปเพิ่ม value ให้กับธุรกิจครอบครัว
ครับผม
อืมนะครับก็หวังว่าน้องกวางคงได้คำตอบที่คาใจอยู่นะครับสำหรับวันนี้
ครับพี่ปิ๊ก
อ่าโอเคครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กงสีGossipPodcast